สวัสดีค่ะเหล่าสมาชิกขอต้อนรับเข้าสู่รายการ JC Store ค่ะ เจอกันแบบนี้กับส้มทุกครั้งนะคะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆของบริษัท JoinAndCoin Corporation จำกัดนำมาฝากแบบนี้ตลอดเลยค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราเข้าเรื่องนะ ปกติเนี่ยส้มก็จะพูดถึงในเรื่องของคุณผู้หญิง การดูแลตัวเอง การทำความสะอาดผิวหน้าคุณผู้ชายก็จะรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจ เอ๊ะทำไมไม่เห็นมีผลิตภัณฑ์ของคุณผู้ชายเลย วันนี้ค่ะ คุณผู้ชายดีใจได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์สำหรับคุณผู้ชายโดยตรง บอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าสำหรับคุณผู้ชายที่เรารู้สึกว่าพอเราอายุมาก บางคนก็อาจจะวิ่งจ็อกกิ้งกินอาหาร แต่บางทีเนี่ยเราก็ต้องมีการเสริมเข้าไปเนาะโดยเฉพาะคุณผู้ชายที่อยากจะมีบุตร อยากจะมีลูกเนี่ยเราก็ต้องบำรุงร่างกายของเรานะคะ ให้แข็งแรงอย่างสม่ำเสมอในการเผด็จศึกถูกไหมฉะนั้นวันนี้เนี่ยอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์สำหรับคุณผู้ชายโดยตรงเลยค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับ บีบี แม็กซ์ ค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับคุณสุภาพบุรุษโดยตรงเลยเป็นอาหารเสริม และเป็นสมุนไพรที่ปลอดภัยบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะ ปลอดภัยสำหรับร่างกายผลโดยตรงอย่างแรกเลยเขาช่วยในการบำรุงไตของเราให้แข็งแรง แล้วก็พอเราแข็งแรงใช่ไหมเลือดลมก็จะไหลเวียนดีค่ะคุณผู้ชมค่ะความดันโลหิตนะคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยมันสม่ำเสมอคือลดความดันโลหิตง่ายๆเลย ผลทางอ้อมก็จะทำให้เหมือนเป็นการเสริมสมรรถภาพทางเพศไปด้วยทำให้เราเนี่ยนะคะ เวลาที่เราอยากจะเผด็จศึกอยากทำการบ้านเนี่ยมันก็จะได้ผลที่สัมฤทธิ์ไงเราจะมีความกระปรี้กระเป๋า แล้วก็บำบัดอาการอ่อนเพลียได้อีกด้วยนะคะ ส่วนประกอบต่างๆเนี่ยที่มีความสำคัญและส้มก็จะบอกว่ามันปลอดภัยสำหรับใครที่อยากจะบำรุงร่างกาย ไม่ว่าจะอยากมีลูกหรืออยากจะดูแลตัวเองทั้งทางตรง แล้วก็ทางอ้อมวันนี้นี่คือสารสกัดบริสุทธิ์ที่มีคุณค่าของสมุนไพรค่ะ จากโสมนี่คือเหมือนเป็นราชาของสมุนไพรที่แพงมากเลยนะคะคุณผู้ชมแต่วันนี้มาอยู่ใน บีบี แม็กซ์ ค่ะ แล้วก็มีกระชายดำกระชายดำเนี่ยเขามีสรรพคุณอยู่แล้วว่าทำให้ร่างกายแข็งแรงฟิตปึงปัง และวันนี้ก็อยู่ใน บีบี แม็กซ์ เช่นเดียวกัน แล้วก็มีสารสกัดมาจากตังกุยด้วยนะคะ 3 อย่างนี้คือโสมกระชายดำแล้วก็ตังกุยค่ะ รวมอยู่ใน บีบี แม็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับคุณผู้ชายก็อย่างที่บอกว่าคุณผู้ชายหลายคนอาจจะรู้สึกว่าพี่แข็งแรง อาจจะไม่ต้องบำรุงแต่พอเราอายุมากปฏิเสธไม่ได้จริง ๆนะคะว่าร่างกายเราก็จะร่วงโรยไปตามกาลเวลาแล้วก็เรื่องของแบบ สุขภาพอะภายในบางทีมันจำเป็นนะ ภายในเราไม่ดีภายนอกจะออกมาดีได้ไงถูกไหมฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าอยากจะให้ภายในดี เผยภายนอกออกมาดูสดใสแข็งแรง ฟิตปึงปังไม่ว่าคุณผู้ชมอยากจะมีลูกอะไรยังไงก็แล้วแต่อยากทำการบ้านนะ เราก็จะไม่อ่อนเพลียง่ายค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญส้มเน้นย้ำถึงความปลอดภัยที่วันนี้นะคะ บีบี แม็กซ์ เนี่ยถ้าใครอยากจะดูแลตัวเองได้ผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อ บีบี แม็กซ์ บอกเลยค่ะว่ามั่นใจได้เพราะเขา มีคุณสมบัติและสารสกัดที่บริสุทธิ์นะคะแล้วก็เป็นสมุนไพรที่เรารู้จักกันอย่างแน่นอนค่ะเอาล่ะวันนี้สำหรับคุณผู้ชายที่อยากจะดูแลตัวเองให้สุขภาพดีอย่างตลอดเวลานะคะทาน1เม็ดก่อนนอนเท่านั้นทุกๆวันแล้วก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของทั้งตัวเองนะคะร่างกายของคุณแล้วก็ที่สำคัญไม่ว่าคุณอยากจะเผด็จศึกเมื่อไหร่นะอยากจะมีลูกกี่คนหรืออะไรยังไงส้มว่าไม่น่าจะมีปัญหาแน่นอนค่ะ เอาละค่ะวันนี้สั่งซื้อกันดีกว่านะจ๊ะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บีบี แม็กซ์ ค่ะ2ช่องทาง1ค่ะแอปพลิเคชัน JCM Commerce นะคะและ2 JC Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านก็ไปหาซื้อกันได้นะคะมีวางจำหน่ายอยู่แล้วค่ะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาเจอกันใหม่สินค้าดีๆมีที่นี่แน่นอนพร้อมกับส้มค่ะนะคะกับรายการ JC Store สวัสดีค่ะ